ระมัดระวังให้ดีนะคะในการจะใช้ เอ ไอ มาหลอกแล้วก็ใช้เป็นกลโกงรูปแบบใหม่แปลงเสียงเป็นคนใกล้ชิดหลอกให้โอนเงิน เรื่องนี้ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์เปิดเผยว่าปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลมีบทบาทสำคัญต่อชีวิตประจำวันขณะเดียวกันค่ะสิ่งที่ตามมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์หลอกลวงผ่านอีเมลการลวงขายสินค้าการหลอกรักทางออนไลน์เนี่ยเป็นพวกแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆรักลวงลงทุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ขณะนี้ยังเริ่มพบว่ากลุ่มมิจฉาชีพค่ะพัฒนากลโกงแบบใหม่โดยการใช้
ครับ
เอ ไอ ปลอมเสียงเป็นคนใกล้ตัวแล้วมีการแบบสร้างสถานการณ์ขึ้นมาอย่างเช่น
อ้าว นี่แสดงว่าช่วงเวลาที่ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกให้เราคุยกันเป็นระยะเวลานานๆ บางคนนึกสนุกเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมก็เป็นไปได้นะ
อ่าแล้วก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าอย่างสมมติดิฉันโทรหาคุณคุณได้ยินเสียงฉันอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยฉันบอกว่าเฮ้ยกำลังแบบรถชนอยู่แล้วด่วนเลยตอนนี้ฉันถอนเงินไม่ได้คุณโอนมาให้ด่วนอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ่าอ่าอ่า อ่า
ตรวจสอบให้ดีว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าเพราะเนี่ยเขาจะใช้สถานการณ์อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุ
อ้าว แหมคุณก็เยอะแยะนะคุณก็ไปแหมบอกว่าโดนรถชนบ้าเอ้ย
กำลังติดคดีเออเจ็บป่วยอันนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอนะแล้วก็จะพูดเนี่ยบอกว่าให้รีบโอน
ครับครับครับ ครับ
ไม่มีเวลาแล้วตอนนี้รีบโอนด่วน
ครับ
แล้วอย่าเพิ่งไปบอกใครนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนรู้คุณอย่าไปบอกใครเนี่ยให้ให้คิดเอาไว้ก่อนเลยค่ะว่านี่คือกลโกงของมิจฉาชีพหรือไม่แล้วขอให้แนะวิธีนะคะในการป้องกันอย่างเช่นหนึ่งเลยค่ะอย่าเพิ่งโอนโดยไม่มีการตรวจสอบบางทีอะตัดสินใจกำลังจะโอนแล้วตรวจสอบให้ดีชื่อนามสกุลเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะโทรกลับหาบุคคลที่ถูกอ้างชื่อโดยการใช้เบอร์ที่เคยติดต่อกันมานะสังเกตความผิดปกตินะคะมีการใช้น้ำเสียงแบบเร่งรัดหรือว่าน้ำเสียงดูไม่เป็นธรรมชาติแล้วข้อสี่ก็คือกรณีที่มีการโอนควรตรวจสอบเนี่ยชื่อบัญชีผู้รับโอนว่าเป็นของคนรู้จักจริงหรือไม่นะคะ
อ้าว อ๋อ ครับ ครับ อ่า ที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าจะใครโทรมาก็ตามเนี่ย เราเนี่ยคนรับสายเนี่ยควรจะต้องมีสติและไม่ควรที่จะเชื่อถือใครง่ายๆและหากว่าตกเป็นเหยื่อนี่ก็สามารถแจ้งความออนไลน์นะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมไม่อยากให้ช่องทางทั้งสองช่องทางเนี่ยมีคนเข้าไปใช้บริการเยอะ
ค่ะ
นั่นก็แปลว่าคนไม่ถูกหลอกเยอะนั่นเอง
อืม
นะไม่ก็ที่สำคัญมีสติทุกครั้ง